สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทาง Mojo Club นะครับ แล้วก็ทาง Suthichai Live แล้วก็ ทางแมวหมากับหมอตี๋นะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านก่อนเลยนะครับผม ครับผม เอ คุณทิพย์ยังไม่ได้เปิดกล้องแน่เลย ครับผม วันนี้นะครับเราก็เป็นเทปแรกนะครับ ของปีใหม่นะครับ ปีหกแปดนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ โรคไตนะครับผม เพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยถามเข้ามาว่า ไอ้เจ้าโรคไตแมว โรคไตหมาเนี่ยนะครับ มันเกี่ยวเนื่องกับการกินเค็มจริงไหม นะครับผม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะ เคยหรือรับรู้มาก่อนว่า เอ้ย การกินเค็มเนี่ยทำให้เป็นโรคไต ทำให้เกิดสภาวะไตวาย ไตเสีย หรือไตเสื่อมสภาพ นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่หมอจะอยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำให้รู้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วคือการกินเค็มเนี่ยนะครับ โดยพื้นฐานเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ เป็นโรคไตได้โดยตรงนะครับ แต่ลักษณะเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ เกิดที่เราเรียกสภาวะที่ว่าไตเนี่ยเกิดการทำงานที่หนักกว่าปกติ นะครับผม พอไอ้ไตทำงานหนักปกติเนี่ยมันก็จะเกิดพอโหลดมากๆ ก็ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพหรือการเสียหายที่เร็ว หรือในรายที่เรียกว่าเป็นโรคไตอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้การทำงานเขามันหนักขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น คำตอบสำหรับเรื่องโรค สำหรับเรื่องที่บอกว่ากินเค็มแล้วทำให้เป็นโรคไตไหมเนี่ย อาจจะบอกได้ว่ามันไม่ได้เป็นการเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ แต่ถามว่าส่งผลทางอ้อมไหมก็มีการมีการส่งผลทางอ้อมเนาะ นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากให้รู้เลยเกี่ยวกับเรื่องแรกเลยก็คือมารู้เกี่ยวกับเรื่องโรคไตกันก่อน เพราะว่าต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้คนเลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวอ่ะ ส่วนใหญ่จะอายุเยอะแล้ว เลี้ยงกันจนแบบ อายุกันเป็นแบบสิบ สิบปีขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นโรคที่จะมาเกี่ยวกับโรคปัญหาของสัตว์อายุเยอะๆก็โรคหนึ่งเลยที่เป็นโรคยอดฮิตคือโรคไต นะครับ
อืม
ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมีท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังท่านไหนเนี่ยเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคไตในสัตว์บ้างไหมเอ่ย
ของทิพอะ คือพี่ที่อยู่ข้าง ๆ บ้านน่ะค่ะ เขาก็จะแบบมีปัญหาเรื่องของแมวที่เป็นโรคไต แล้วต้องแบบ พาไปฟอก พาไปฟอกไต พาไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ
อืม
เอ๊ะ อยากจะรู้ว่าไอ้โรคไตเนี่ย มันมีวิธีการ คือมันเหมือนแบบ อ่า มัน อาหารด้วย หรือน้ำหนักตัว หรืออะไรที่จะทำให้มันเกิดเป็นโรคไตได้บ้างคะ?
อา จริงๆแล้วโรคไตต้องบอกว่าขั้นแรกเลยนะครับ มันต้องบอกว่ามันเกิดจากความเสื่อมของการทำงานของไต ไม่ว่าจะเป็นการได้รับสารเคมีสารพิษนะครับ หรือการติดเชื้อหรือการเป็นโรค พวกนี้จะทำให้เกิดปัญหาที่เราเรียกว่าโรคไตขึ้นมานะครับ แต่คำว่าโรคไตเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องแยกก่อนว่าโรคไตเนี่ยเป็นจริงๆหรือเปล่านะครับ โดยส่วนใหญ่เนาะอาการนะครับของสุนัขที่เป็นโรคไตนะครับ
อือฮึ
ผมก็อยากจะเห็นดังนี้ก่อนเลยเนาะ ก็คือจะมีอาการลักษณะของการกินน้ำเยอะ ปัสสาวะเยอะนะครับ บางรายเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะของไตที่เป็นแบบภาวะเฉียบพลันนะครับ หรือเป็นไตระยะท้ายๆแล้วนะครับ บางรายจะพบว่าไม่มีปัสสาวะออกมาเลยนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของอาการซึมเบื่ออาหารเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วสุนัขหรือสัตว์ป่วยเกือบทุกตัวมักจะเจอสภาวะนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยต้องบอกว่ามันมันอาจจะบอกยากอะเนาะว่าซึมเบื่ออาหารเนี่ยเป็นปัญหาของโรคไตโดยตรงจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ อะฮะ
นะครับ มันจริงๆอาจจะเกิดจากโรคอื่นๆก็ได้
ถ้าในการที่ อย่างงี้ก็คือว่าเราก็ต้องคอยสังเกต Observe ในส่วนของอาการของสุนัข
อ่าใช่ครับ
ด้วยใช่ไหมคะหมอ ประกเป็นการประกอบกัน
ใช่
เช่น เหมือนกับว่าเราให้เวลาในการเขาทานอาหาร แล้วปรากฏว่าเขาทานได้ปริมาณลดน้อยกว่าที่เขาเคยเป็น น้ำไม่ดื่ม
อืม
หรืออะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าคะหมอ?
จริงๆอันนั้นอาจจะเป็นการบ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่าเริ่มมีอะไรผิดปกติแต่ยังไม่ได้เป็นตัวบ่งบอก
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอันเนี้ยคือเป็นโรคไตเนาะนะครับเพราะโรคไตจริงๆแล้วอาการที่บอกว่ากินน้ำเยอะกินอ่าแล้วก็ฉี่เยอะต้องมองย้อนกลับไปถึงสาเหตุก่อนเพราะว่าเหมือนไตสูญเสียการทำงานไตเนี่ยก็มีหน้าที่ในการกรองของเสียคือกรองเลือดแล้วกรองของเสียแล้วขับออกทางปัสสาวะนะครับพอมันเสียการทำงานคือมันกรองไม่ได้นะครับมันไม่สามารถจะดูดกลับน้ำได้มันก็ทำให้แบบ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อา
ปัสสาวะออกมาเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆพอเยอะขึ้นเรื่อยๆทำไงร่างกายก็เกิดสภาวะที่เรียกว่าขาดน้ำพอขาดน้ำไอ้ร่างกายแล้วเนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้สมองเนี่ยนะครับสั่งการไปว่าเราต้องกินน้ำเพิ่มขึ้น
อา อา ค่ะ
อ่าเราก็จะ
แล้ว
เราจะเห็นตรงนี้นะครับว่าอ่าสัตว์เนี่ยก็จะมีมัน
สีล่ะหมอ เขา
ความอยากกินน้ำมากขึ้นเนาะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยนะครับไอ้กินน้ำเยอะฉี่เยอะนอกจากโรคไตแล้วยังมีโรคอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น
อา ค่ะ อะฮะ
มันเป็นทรายหนึ่งเฉยๆแต่ไม่ใช่ว่าเป็นอย่างนี้เจออาการนี้ปั๊บต้องเป็นโรคไตอย่างเดียว
อา แล้วในส่วนของสีอะคะ สีของสุนัขอะ ไอ้สีเวลาที่สุนัข ฉ ผ ฉี่ออกมา อย่างเงี้ย ปัสสาวะออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนั้นเป็นการบ่งบอกได้ด้วยไหมคะว่า สมมุติว่า โอเค อ่า บางทีสีออกมาสีเข้มเข้ม บางทีก็สีแบบ ใส ๆ
จริงๆแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการบอกได้ไหม?
ไม่ ไม่ได้บ่งบอกได้ชัดเจนครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เขาจะฉี่สีเข้มเนี่ย หรือฉี่ใสขึ้นอยู่กับ หนึ่ง คือปริมาณการกินอาหาร
อา
อาจจะมีการกินอาหารพวกโปรตีนสูงหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือว่ามีการกินน้ำที่น้อยก็ทำให้เกิดภาวะที่ฉี่เข้ม หรือว่าฉี่ที่มันดูเข้มขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
แต่ฉี่ที่ใสบางทีเขาอาจจะกินได้เยอะกินได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นสภาวะที่เจอได้ปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีกลิ่นที่รุนแรงขึ้น
อ๋อ
หรือว่าสีเข้มขึ้นแล้วเราสงสัยเนี่ย ก็อาจจะเป็นตัวที่ทำเอะใจไว้ได้นะครับผม
อืม
เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย
กลิ่นนี่กลิ่นประมาณไหนหมอ?
อ่า จริงๆแล้วปัสสาวะก็คือกลิ่นเป็นแบบกลิ่นพวกกลิ่นแอมโมเนียเนาะ เราก็จะเจอปัญหาในสุนัขที่เป็นโรคไตเนี่ยก็จะพบว่ามีกลิ่นปากมากขึ้นก็ได้นะครับ
อา
แล้วไอ้ตัวแอมโมเนียเนี่ยครับผม
เดี๋ยว กลิ่นปากกับหมาที่เขา หรือหมากับแมวที่มีหินปูนอยู่แล้ว แยกยังไงอีกอะ?
อ่า มันจะเป็นกลิ่นคนละแบบ กลิ่นแอมโม กลิ่น กลิ่นที่เป็นหินปูนหรือกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเหมือนหมักหมมแล้วเหมือนกลิ่นปากที่มันเหม็นแบบ เหมือนเป็นแบบแบคทีเรียในช่องปากพวกนี้นะครับ แต่ว่ากลิ่นของลักษณะของโรคไตก็จะเป็นกลิ่นคล้ายกลิ่นฉี่กลิ่นแอมโมเนีย
อา อ๋อ ในปากเลย
จะ ใช่ครับผม แล้วก็ไอ้ตัวแอมโมเนียนี่เองเนี่ยมันก็จะไปเป็นพิษกับสมองนะครับ ก็จะทำให้เกิดลักษณะของการอาเจียนได้นะครับ หรือบางรายทำให้เกิดการชักได้
อืม
นะครับ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยพอเป็นโรคไตอ่ะมันก็จะเกิดสภาวะเลือดเป็นกรดเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดลักษณะของมีพวกอ่ามีการถ่ายเป็นเลือดถ่ายเป็นสีน้ำตาลเข้ม
ค่ะ ถ่ายเป็นเลือด ถ่ายเป็นสีน้ำตาลเข้ม
ใช่ แต่ไม่ใช่เลือดสดๆเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของเลือดร้อนในทางเดินอาหาร
อา
แล้วก็มาเกิดการย่อยก็ทำให้เป็นแบบสีน้ำตาลเข้มสีดำอย่างนั้นนะเนาะ
อ๋อ
นะครับ มันจะต่างกับพวกสุนัขหรือแมวที่เป็นพวกลำไส้อักเสบอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ที่จะมีลักษณะถ่ายเป็นเลือดสด
อะฮะ อา ค่ะ
ครับ นี่ก็คืออาการที่เราเจอทั่วๆไป
แสดงว่า ใน ในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็น หรืออะไรยังไงเนี่ย ก็ต้องเจาะเลือดอย่างเดียวใช่ไหมคะหมอ?
อ่า จริงๆต้องบอก อ่า เวลาเจาะเลือด อ่า คุณทิพย์ถ้าอยู่ในวงการที่เราเลี้ยงสัตว์เนาะ ก็จะเคยได้ยินว่าเวลาไปเจาะเลือดหมอจะเช็คตับไต
ใช่
ใช่ นะครับไอ้การ
ใช่
อ่า การที่หมอเขาบอกว่าเนี่ยเช็คตับไตแล้วเวลาบอกว่าเนี่ยค่าไตสูง
อืม
ไอ้ค่าไตสูงเนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกถึงตัว อ่า ตัวค่าเลือดสองตัวที่เรานิยมใช้ตรวจสำหรับโรคไตกันก็คือตัวครีตินีนกับ บี ยู เอ็น หรือ blood urea nitrogen นะครับ ไอ้ค่าสองตัวเนี้ยเวลาเราไปตรวจเลือดแล้วหมอบอกว่าเนี่ยค่าไตสูงนะ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยมันไม่ได้บ่งบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าต้องเป็นโรคไต คือ
อืม
สภาวะตรงเนี้ยจริงๆแล้วในทางการแพทย์เราอะทางการสัตวแพทย์เราเรียกว่าสภาวะ azotemia ก็คือมีค่าของเสียในเลือดตัวครีเอตินีนกับ บี ยู เอ็น เนี่ยขึ้นสูงนะครับผม
ค่ะ ซึ่งโอกาสหายเองได้ไหม?
อ่า ต้องบอก อ่า พอเราบอกว่าเป็น บี ยู เอ็น กับ creatinine ขึ้นสูงใช่ไหมครับ จริงๆแล้วคุณทิพย์ถามดีครับว่าหายเองได้ไหม เราต้อง
<laughs>
เราต้องมอง มองให้ดีกว่านั้นอีกครับ คือไอ้สภาวะที่เราเรียกว่า อ่า ค่าไตขึ้นสูงเนี่ยครับ creatinine กับ บี ยู เอ็น ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย จริงๆเราต้องแยกก่อนนะครับ ว่าไอ้ที่มันขึ้นน่ะขึ้นมาจากไหน กรณีแรกเลยนะครับ
อืม
คือ pre- pre-renal เราจะแบ่งเป็นสาม สามระยะ สามช่วงเนาะ เขาเรียกว่าไม่ใช่สามระยะ
ค่ะ
แบ่งเป็นสามแบบนะครับ อันแรกเรียก pre-renal pre-renal เนี่ยคือสภาวะที่มันเกิดความผิดปกติก่อนถึงไตนะครับ
อืม
อันนี้อะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อะไรก็ตามที่ไปส่งผลทำให้ไตเนี่ยทำงานได้น้อยลง หรือมีการกรองที่น้อยลงนะครับ ก็จะทำให้ไอตัวของเสียพวกนี้มันเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าไอตัวของเสียครีเอตินีนเนี่ยมันต้องถูกขับออกเนาะ โดยปกติถูกขับออกทางปัสสาวะนะครับ ร่างกายจะขับออกทิ้งอยู่แล้ว
อืม
แต่พอมันขับไม่ได้มันก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็พอค่าเลือดที่อะไรก็ตามที่ทำให้เกิดตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นสภาวะขาดน้ำ
อืม อืม
นะครับ สัตว์ที่ขาดน้ำนะครับ หรือว่าสัตว์ที่กินอาหารประเภทโปรตีนสูงมากๆ จนทำให้ตัว บี ยู เอ็น เนี่ยขึ้นสูงก็ได้นะครับ
อืม
ขาดน้ำก็ทำให้ครีเอตินินขึ้นสูงได้ นี่คือปัญหาพวก pre-renal นะครับ หรือว่าแม้แต่ปัญหาเรื่องการติดเชื้อ
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมดลูกอักเสบการติดเชื้อต่างๆนะครับ การติดเชื้อในกระแสเลือด การติดเชื้อย้อนขึ้นไปทางกระเพาะปัสสาวะทางอะไรเงี้ยนะครับ พวกนี้ก็จะส่งผลให้เกิดสภาวะ
อืม
pre-renal ได้ ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิด
อืม
pre-renal azotemia เนี่ย ถ้าเราไม่แก้ มันก็อาจจะส่งผลไปจนถึงทำให้เกิดสภาวะผิดปกติที่ไตจริงๆก็ได้
อืม
นะครับ ไอ้ไตเนี่ยก็เข้ามาสู่แบบที่สองคือ renal azotemia คือไอ้
ค่ะ
ตัวเนี้ยของเสียที่มันขึ้นน่ะมันขึ้นจริงๆเลย ขึ้นจากตัวไตที่มีปัญหานะครับ อาจจะเป็น
ค่ะ
อ่า ตัวไตเนี่ยเกิดการอักเสบนะครับ มีการติดเชื้อเข้าไปแล้วนะครับ หรือเป็นซีสต์เป็นอะไรเงี้ยนะครับ ที่ไต
ค่ะ
พวกเนี้ยเป็นปัญหาจริงๆของตัวไตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่ตัว pre-renal เนี่ยเราจะแยกได้ไม่ชัดเจน แต่ตัวไตเนี่ยจะค่อนข้างบอกได้ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเป็น
อืม
post renal azotemia คือต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหลังไตนะครับ
อืม
หลังไตนี่คืออะไรบ้าง ตั้งแต่แบบท่อทางเดินปัสสาวะลงลงมาจนถึงตัวกระเพาะปัสสาวะพวกนี้นะครับ
อืม
สิ่งที่มักจะพบบ่อยๆสำหรับ อ่า post renal azotemia ก็คือการเกิดนิ่ว
อา
อ่ะนะครับ พอนึกออกเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วไตไม่ได้ขับของเสียออก
ค่ะ
แต่พอการเกิดนิ่วเกิดขึ้น
ค่ะ
มันไปอุดท่อทางเดินปัสสาวะเอาไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือปัสสาวะไม่ออก
ค่ะ
ฉี่ไม่ออก ไอ้ของเสียแทนที่มันถูกขับออกปั๊บ
อืม
มันจะก็จะเกิดการแบบเหมือนแพร่กลับเข้าไปสู่ร่างกายทีนึง
มัน อา มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ มันไม่ได้ไปไหน เป็นก้อน
ใช่ มันก็จะทำให้ของเสียในเลือดพวกนี้เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ในแมวก็อาจจะเจอว่าเป็นนิ่วก็ได้หรือเป็นโรค
ก็ ไม่ฉี่
เอฟ แอล ยู ที ดี ก็ได้
อา หรือฉี่กะปริดกะปรอย ประมาณนี้
ใช่ครับ พวกเนี้ยนะครับ หรือว่าบางรายที่ประสบอุบัติเหตุ อย่าง เช่นหลังหักนะครับทำให้ฉี่ไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีนะครับพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆพอเรารู้ว่าค่าไตมันสูงขึ้นน่ะนะครับเราไม่ใช่ว่าต้องรักษาไตอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวค่าไตตรงนี้มันค่าของเสียเลือดตรงนี้มันลดลงนะครับควบคู่ไปกับหาสาเหตุแล้วก็แก้ที่สาเหตุ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา อืม อืม
นะครับเพราะอย่างเช่นลักษณะของกรณีอย่างเช่นกรณีที่เป็นมดลูกอักเสบอย่างเงี้ยสุนัขหรือแมวนะครับมักจะพบบ่อยๆว่ามักจะมีปัญหาสภาวะ azotemia ตามมานะครับถ้าไม่ถ้าไม่แก้ไขก็จะเกิดปัญหาไตวายตามมาได้อีกครับผม
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยก่อนที่
หมดจด
โดยปกติเนาะมันมักจะเกิดอ่าสภาวะไตวายเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเองมักจะมีการเหนี่ยวนำเกิดขึ้นจากอะไรก็ตามนะครับกับอีกกรณีหนึ่งที่ปัจจัยหนึ่งก็คืออายุที่เยอะขึ้นแล้วมันเกิดการเสื่อมสภาพ
ค่ะ อะฮะ
ครับผม
แล้ว
เนี่ยประมาณ
แล้วถ้าสมมุติตรง stage ไหน ตรง stage ไหนที่เราสามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่า อ่า จัดการตรงนั้นได้ง่ายที่สุด
อืมอันนี้ดีครับเพราะว่าต้องบอกว่าอันนี้คือถ้าเราเริ่มเห็นสัตว์ผิดปกติเนาะนะครับนั่นแสดงว่าสัตว์เริ่มมีอาการแล้วการที่มีอาการเนี่ยถ้าเราไปตรวจแล้วปรากฏว่าโอ๊ยค่าไตมันขึ้นสูงจริงๆสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนคิดว่าเกิดขึ้นก็คือว่ามันเพิ่งเริ่มเป็นแต่จริงๆแล้วสภาวะที่เราจะตรวจเลือดเจอนะครับเจอไอ้ค่าเลือดสองตัวเนี้ยครีเอตินีน
ค่ะ ค่ะ อืม
บี ยู เอ็น เนี่ยนั่นคือสภาวะที่ไตนี่ต้องสูญเสียการทำงานไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้โฮ
ใช่นะครับน่าตกใจใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่ได้เจอแบบเจอปั๊บแล้วเรารักษาทันทีใช่ว่าจะจะหายนะครับเพราะว่าจริงๆนั่นคือไตอะพังไปแล้ว
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม แล้วโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาได้อีก มันก็ต้องใช้ระยะเวลา หรือบางตัวอาจจะไม่ได้เลยใช่ไหมคะ?
ครับผมใช่ครับก็ส่วนใหญ่โดยสภาวะที่เป็นลักษณะของไตวายเฉียบพลันเนี่ยเรามักจะแก้ไขกลับมาเป็นปกติได้แต่ในรายของกรณีที่เป็นไตวายเรื้อรังพวกเนี้ยมักจะไม่ได้เกิดประสบความสำเร็จมากนะในการรักษาคือสามารถจะควบคุมให้อยู่ในเหมือนคนนะครับที่มีการเอาไปฟอกไตไปอะไรเงี้ยนะครับ
โอ้ ค่ะ อะฮะ อา อืม
ครับผมทีเนี้ยคุณทิพย์พูดมากรณีเนี้ยดีมากเลยครับว่าถามว่ามันตรวจเจอเนี่ย
ตรวจเจอ
ทำยังไงตรวจเจอได้เร็ว
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าไอ้ตัว
ค่ะ
บี ยู เอ็น นะครับกับ ครีเอตินีนถ้าขึ้นนั่นแสดงอย่างที่บอกคือไตเนี่ยพังไปอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ปัจจุบันนะครับเขามีวิธีตรวจเรียกว่า เอส ดี เอ็ม เอ นะครับมันก็เป็นเหมือนการตรวจเลือดปกตินั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาจับค่าตัวหนึ่งซึ่งมันจะมีความไวกว่าก็คือสามารถจะตรวจเจอได้ตั้งแต่ไตเนี่ยเริ่มสูญเสียการทำงานไปประมาณ
อืม ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ เอส ดี เอ็ม เอ เนี่ยก็จะตรวจได้ไวนะครับถ้าเทียบกับวิธีเดิมคือในขณะที่การตรวจ เอส ดี เอ็ม เอ เจอว่าเริ่ม
หมอตี๋เสียงหาย อ๋อ อุ้ยแม่หล่น <chuckles> หล่น เดี๋ยวนะคะ ก็คือ ในกรณีนี้ก็คืออาจจะต้องแบบว่ามีการตรวจเช็คในส่วนของสุนัขและก็แมวที่ทันทีที่เราเห็นถึงความผิดปกติอะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแบบเหมือนแบบอ่ารักษาน้องตั้งแต่ต้นๆเบื้องต้น แล้วก็ยังไม่ได้แบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า คือเอาเป็นว่าเหมือนกับถ้าเราได้เจอพบเจอโรคนี้ได้เร็วมากน้อยเท่าไรอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะทำให้เขาอ่าดีขึ้นหรือไม่เจ็บหนักหรืออ่าหายเป็นปกติอะไรเงี้ยมันก็จะไวมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของอายุของน้องด้วยอีกเช่นเดียวกันคือถ้าเกิดว่าเราอ่าใส่ใจดูแลแล้วก็เหมือนกับให้เหมือนแบบดูแลเขาสังเกตอาการเขาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าโรคพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแทนที่จะเป็นโรคที่ลุกลามใหญ่โตตรงนั้นเนี่ยเราก็อาจจะแบบเหมือนกับควบคุมแล้วก็ทำให้เขาแข็งแรงได้สมตามวัยของเขาเนาะเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทิพย์เองอะก็ที่บอกอะค่ะว่าทิพย์เองก็เลี้ยงสุนัขเนาะอ่าสุนัขของที่บ้านเนี่ยค่ะก็จะมีการเหมือนกับตรวจตรงนี้อยู่ทุกปีแล้วก็จะมีการเหมือนกับว่าควบคุมเรื่องของอาหารจะดูแลในเรื่องของอาหารให้เป็นพิเศษเพราะว่าอ่าการที่เราพิถีพิถันในเรื่องของอาหารเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นในส่วนของการช่วยบำรุงเขาด้วยอีกเช่นเดียวกัน อ่าการกินน้ำเยอะๆหรือ ตรงนั้นเนี่ยคือทิพย์ก็คิดว่ามันเหมือนกับ dehydrate ของตัวเขาเอง คือถ้าเกิดสมมติว่าเขาทานเข้าไปแล้ว แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เออ หิวน้ำเขาก็ทานของเขา แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วว่า โอเค น้ำในชามของเขาไม่มีการพร่องเลย ไม่มีอะไร เขาเรียกว่า ลดน้อยลงไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องน่าจะสังเกตได้แล้วว่า น้องเนี่ยผิดปกติละ เรื่องของน้ำ เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนในส่วนของ อันนี้คือส่วนของสุนัขนะคะ มีผู้ชมทางบ้านถามมาว่ากรณีที่เราอาจนะนะคะ กรณีที่เราอาจอาหารเหลือของเจ้าของผสมกับอาหารเม็ดต้องระวังโรคอะไรบ้างคะ โอ้ ขอบคุณนะคะคุณเบน คืออย่างนี้ค่ะ เอ่อ กรณีที่เหมือนกับว่าเรามีอาหารเหลืออย่างเงี้ยนะคะ แล้วเรามาผสมในส่วนของอาหารเม็ดของน้องอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ต้องถามก่อนว่าอาหารตัวนั้นเนี่ยค่ะ มีการแบบปรุงแต่งเพิ่มเสริมด้วยหรือเปล่า เช่น ถ้าเป็นไก่ต้มเฉยๆ เช่นอกไก่ต้ม โดยที่ว่าต้มในน้ำเปล่าธรรมดา โดยที่เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย ไม่มีเกลือใส่ ไม่มีอะไรพวกนี้ใส่ ไม่มี อ่า flavor อันอื่นที่ added ลงไป อันนั้นนะคะ แล้วเราเอาแค่ไก่ต้มตัวนั้นผสมกับน้ำเปล่าเฉยๆเนี่ย เอามาฉีก แล้วก็ผสมกับอาหารเม็ด เพื่อที่ให้น้องแบบทานได้เร็วมากยิ่งขึ้น อย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่เท่าไหร่ค่ะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เหมือนกับว่ามีไก่ย่าง เราไปซื้อไก่ย่างห้าดาวมา หรือเราไปซื้อไก่ย่างที่ดังๆอะไรเงี้ยค่ะ มาแล้วเราเหมือนกับไม่หมด แล้วเรามาฉีกฉีกฉีกตรงช่วงข้อต่อช่วงอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วให้สุนัขเนี่ย โอกาสตรงนั้นนะคะที่ว่าจะทำกระตุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเร็วมากยิ่งขึ้น เอ่อ มันก็เหมือนกับทฤษฎีอันหนึ่งอะค่ะ ของมนุษย์เราก็คือว่า เอ่อ แต่ละท่านเนี่ยมีความไวต่อ ต่อเชื้อโรคหรือต่อจาก เอ่อ ไวรัสบางตัว ถ้าเราได้เจออะไรที่เป็นกระตุ้นเรา direct แบบเลยอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เราแบบไม่เคยรู้มาก่อนอย่างเงี้ย อันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะทำให้เขาเร่งต่อการที่เกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน หรือเป็นภาวะในส่วนของ เอ่อ โรคไต หรือนำไปสู่โรคอย่างอื่นได้อีกนะคะ เอ่อ บางท่านก็อาจจะเหมือนกับว่าพอรู้แล้วว่าเกิดปัญหาเรื่องของโรคไตตรงเนี้ยกับน้องแล้วเนี่ย อาการก็อย่างที่คุณหมอตี๋ได้เล่าก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าโอเค เอ่อ การขับถ่ายการฉี่การอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูจากตรงนั้น แล้วก็พาไปหาคุณหมอ ซึ่งคุณหมอก็อาจจะประเมินวินิจฉัย บางท่านก็ต้องไปให้น้ำเกลือใต้ผิวหนัง ก็ สิบ นาที สิบห้า นาที อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เพื่อเป็นการรักษา อ่า ส่วนยาก็อาจจะมีบ้างที่ว่า อาจจะเหมือนกับว่าให้ยาเป็นการขับนิ่วที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะ อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ จากที่ ที่ อยู่แถว ๆ บ้านทิพย์เนี่ย ที่เขาพาแมวอะค่ะ ไปฟอกไต เอ่อ อันนี้มีการฟอกไตด้วยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟอกยังไง แต่เพียงแต่ว่า ด้วยการที่ว่าน้องอายุเยอะแล้ว อายุตั้ง สิบสาม แมวอะอายุตั้ง สิบสาม ปีแล้วอะ ก็ไปฟอก ก็เหมือนกับว่า อะไรอะ ร่างกายด้วยอะค่ะ หลาย ๆ อย่างด้วย อายุเขาด้วย อย่างเงี้ย พอไปเจอการฟอกลักษณะนั้นน่ะ ก็ได้แค่ สอง ครั้ง หลังจากนั้นน้องก็ กลับดาวแมว อา ส่วนของน้องหมาเนี่ยก็ ทิพย์ยังไม่รู้ <chuckles> เพราะว่าทิพย์เองก็ต้องระวังตรงจุดเนี้ยค่ะ เรื่องของการที่แบบเหมือนดูแลเขา อย่างเงี้ยค่ะ อ่า แต่ก็มีรู้มาว่า อ่า ถ้าเกิดมีอาการอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการให้แบบให้น้ำเกลือใต้ผิวหนัง เพื่อว่าที่จะให้ตรงเนี้ยไม่หนักมากจนเกินไปในการทำงานของไตนะคะ แล้วก็ให้ออกมาเป็นแบบขับถ่ายของเขาได้ ประมาณเนี้ยค่ะ อ่า ส่วนการรักษาเนี่ยแนะนำเลยนะว่า อ่า อย่าวินิจฉัยด้วยตัวเองดีกว่า เอาเป็นแบบเหมือนกับว่าเราต้องปรึกษาหาผู้รู้นะคะ เอ่อ เซิร์ชจากกูเกิลได้ไหม มันก็ได้ แต่ว่า อืม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าเกิดกูเกิลบอกว่า เออ มันเป็นอย่างงี้ อาการเป็นอย่างงี้ ๆ แต่เราไม่มีอะไรที่มันจะยืนยันกับเราได้ว่า น้องเขาเป็นโรคนี้จริง ๆ หรือเขาเป็นอาการนี้จริง ๆ เราก็ตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือ วิธีการรักษาหรือยังไงก็แล้วแต่น่าจะปรึกษาสัตวแพทย์ดีที่สุดนะคะ ส่วนค่าใช้จ่าย อ่า ทิพย์เชื่อว่าแล้วแต่โรงพยาบาล หรือแล้วแต่คลินิก เพราะว่า อ่า ถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้องมีแบบเหมือนแบบ อ่า อะไรที่มา อ่า รองรับของเขาในขณะเดียวกันไอ้เตียงของผู้ป่วย นั่นหมายถึงว่ากรงรักษา อะไรนี้ด้วยนะคะ ส่วนของคลินิกอย่างเงี้ย ก็จะมีการแบบว่าเหมือนกับว่า อ่า พอมาถึงแล้วเนี่ย ให้มาฟอกไต ให้มา อ่า ให้น้ำเกลือ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือให้พากลับบ้านไปให้ อ่า ให้นอนอยู่ที่บ้าน เพราะว่าคุณหมอเชื่อว่าการที่น้องหมา น้องแมว หรือสัตว์เลี้ยงก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ อ่า ได้กลับไปที่บ้าน พักผ่อนที่บ้านเนี่ย นั่นคือแบบเป็นอะไรที่แบบเขารู้สึกผ่อนคลายที่สุดแล้ว คิดว่าเชื่อว่าก็ถ้าเหมือนกับใจเขาใจเราเนาะ ก็เหมือนกับเราด้วยเช่นเดียวกันว่า ที่ว่า อ่า เหมือนกับว่าได้ ได้ไป เหมือนแบบ ไปที่ตรงนั้นแล้วอะ เจอคุณหมอแบบ ฉีดยาให้เรา ทำนู่นทำนี่ให้เรา แล้วเราเกิดอาการกลัวสิ่งที่ safe zone ที่สุด ไม่ว่าจะมนุษย์เราหรือสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ คือเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ชอบที่จะกลับบ้านมากกว่าเนาะ อ่า น้ำประปา เลี้ยงสุนัข ผลข้างเคียงไหมคะ น้ำประปา ทิพย์ให้น้ำประปาน้องนะคะ <chuckles> คือ ของทิพย์เนี่ยก็คือ อ่ะ ช่วงนี้ อ่ะ บอกเลยว่า บางทีอย่างเงี้ยค่ะ เราเปิดน้ำก๊อกมา แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยมาให้สุนัขดื่มอย่างเงี้ย อ่า บางทีน้ำประปาเนี่ย มันมีการตัวกรองของเขาอะ อาจจะไม่เข้มข้นณช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะคะ อ่า ก็เลยคิดว่า ก็ทางของทิพย์อะดีที่สุดก็คือว่า เอาน้ำเนี่ยพักไว้ ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง อ่ะ เอาเป็นว่า พักไว้แบบเหมือนแบบ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงก่อนนะคะ เพื่อให้แอลกอฮอล์ เอ่อ แอลกอฮอล์เอย ตะกอนเอย คลอรีนเอย อะไรเงี้ยค่ะ ที่มากับน้ำประปาเนี่ย ให้ระเหยออกไปนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยเอาให้น้องๆดื่มค่ะ แต่ถ้าของแมวเนี้ยก็ ก็ที่ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ แนะนำเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ อ่ะ สังเกตเลย สมมติว่าตอนเช้าเนี้ย ทิพย์เอาน้ำจาก เปิดจากแท็บ เปิดจากก๊อกเลย แล้วก็ทิ้งไว้ ห้า นาที ให้น้องทาน บางตัว เวลาขับถ่ายเนี้ยค่ะ ก็นิ่มๆ เก็บยาก สังเกตได้คือติดพื้น ทิพย์ก็เลยบอกว่า เอ้ย ไม่ได้ ถ้าเก็บอย่างนี้คือต้องทิ้งไว้ก่อนประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก่อนหน้าที่จะให้น้อง ประมาณนี้ค่ะ สำหรับของทิพย์นะคะ ที่ทำ พอทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย เริ่มทำอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย อ่ะ ก็ดีขึ้น การขับถ่ายของเขา การอะไรเงี้ยของเขาก็ดี เพราะว่าเหมือนกับฝุ่นด้วยค่ะ ช่วงนี้มันก็จะมีฝุ่นเยอะขึ้น เหมือนกันในกรุงเทพตอนนี้มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะ อ่า แถวแถวกรุงเทพปริมณฑลอย่างเงี้ยค่ะ เอาเป็นว่า อ่า เรื่องของไตหรือว่าในส่วนของน้องสุนัขและแมวเนี่ยนะคะ แนะนำเลยค่ะว่า อ่า การที่เราพาน้องๆเด็กๆไปหาหมอปีละครั้งนะคะ มันก็จะช่วยบรรเทาในส่วนของ หนึ่ง อ่า เราได้รู้ว่าโรคของเขามีไหม มีอะไรเพิ่มเติมไหม ยิ่งอายุขัยยิ่งเยอะๆขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งสมควรพาไปปีละหนึ่งครั้งนะคะ ในขณะเดียวกันคือถ้าเราเจออะไรที่ เอ่อ มีอะไรเฉียบพลัน มีอาการอะไรที่มันแบบแปลกๆ เราก็สามารถที่จะเซฟค่าใช้จ่ายได้มากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ เอ่อ เหมือนกับเรารักเขาเนาะ เราก็อยากที่จะพา อ่า เหมือนกับให้เขาแบบมีความสุขกับเรา อยู่กับเรา ให้เขารู้ว่าเรารักเขา อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันเป็น memory ที่ดีอย่างหนึ่งอะค่ะ ก็คือถ้าเกิดยังไงเรารักเขายังไง เราก็อยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ เพราะฉะนั้นก็พาน้องไปตรวจสุขภาพปีละครั้งนะคะ แล้ว เอ่อ เทปหน้ายังไงก็โปรดติดตามหน่อยนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนช่องเวลามาเป็นทุกวันเสาร์ เวลาก็อาจจะมีการอัปเดตอีกนิดนึงนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากเทปนี้ไปด้วย แล้วก็ขอขอบคุณทีมงาน แล้วก็ขออภัยด้วยนะคะที่ เอ่อ <chuckles> เอ่อ สคริปต์หรือมีการฉุกละหุกนิดหน่อย แต่ว่างวดหน้าจัดเต็มแน่นอนค่ะ ถ้าไงวันนี้สวัสดีนะคะ